สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเที่ยงเที่ยงเด้อจ้า เที่ยงหรือบ่ายบุนี่
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วเนาะ พาพี่น้องมาจวดจะเห็นบอกเนาะ
กำลังแกะ
แค่เห็นกันน้ำลายแตกน้ำเลยเนาะ สติ๊กสิพาซั้วบักค้อพี่น้อง กิน เมนูหลายเมนูละมื้อนี่ แต่ว่าต้องได้กินบักค้อนำมันจังจวด พุ่นนะ หุ่มเบิดเลยเด้อจ้านี่ค่ะ แต่ยังบ่สุกจ้ะถ้ายังบ่สุกมันสิมีรสเปรี้ยวเด้อจ้ะภาษากลางพี่น้องถามมาว่าเรียกหยังสติ๊กจำบ่ผิดเรียกตะค้อ บ้านสติ๊กเลยเอิ้นหมากค้อ นี่จ้ะภาษาเหนือหัน หมาก หยังน้อบัดนี้ลืมเลย
ขอเจ้า
พี่น้องคอมเมนต์บอกอยู่ลืมเลยลืมเลยขออภัยพี่น้อง ลืมเลยอ่านอยู่คอมเมนต์หักลืมแล้วส่งอย่างสักอย่างนี่แหละ นี่จ้ะ
ส้มลิงติง
มันเปรี้ยวมากแต่มันเปรี้ยวแบบ นัวๆพี่น้อง ฤดูนี้ต้องได้กิน
นัวนัว
ว่าตัวนี้เป็นตาแซ่บหน่อย
นัวนัวเพราะว่าเขาใส่ผงชูรสไง
<laughs> เมนูนี่หน้านี่เขาต้องได้กินจ้ะถ้าเมือบ้าน ถ้าไปอีสานเฮาแต่ถ้าเขาเริ่ม
ขึ้นหน่อยได้ไหม
ออกสุ่มเนาะถ้าบ้านภาษาบ้านเฮากะถ้าแบบนาดำกับมาเริ่ม
ข้าวเคียวข้าวเคียว
เขาเขียวมันสิสุกกว่านี้จ้ะมันจะ หวานอมเปรี้ยวแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้มันสิเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
มันก็เปรี้ยวอมหวานนั่นแหละมันไม่หวานอมเปรี้ยวหรอก
นี่พี่น้อง
มันต้องหวานมาก่อนเลย
หมากส้มเนาะ
รู้สึกว่าสิ
แกะก่อน
ให้มันต้องมาเปรี้ยวมา
แต่ว่าเท่าที่ชิมมากอะเปรี้ยวอมเปรี้ยวนะจ๊ะ
เปรี้ยวมาก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยวอมเปรี้ยว เปรี้ยวข้างในเปรี้ยวข้างนอกกับเปรี้ยวนี่
ข้างนอกฝาด
ตำ เปลือกมันก็เอาตำจ้ะตำเปลือกให้มุ่นๆหรือละเอียดเลยกะเทเม็ดลงตามปรุงเครื่องแบบนี้ตำเหมือนเขาตำมะหุ่งเลยจ้ะ
เอามาคลุกกัน
โทษแต่เราบ่ต้องใส่มะเขือเทศ
ใส่มะนาวแล้วด้วย
ใส่
ปลาแดกผงชูรสแค่นั้นเอง
ปลาแดก ใส่น้ำตาลใส่พริก คุณนะ ไม่ต้องห่วงเด้อเรื่องความเปรี้ยวนี่ค่ะตาแจ้งคักๆ
เอาอีกมันบ่พอ
ไปพี่น้องเดี๋ยวมาจวดๆนำกันจ้า
ใครง่วงนอนอยู่มาเด้อที่
มาได้ทำอย่างเราสักที อยากจะ
พี่น้องแกะเรียบร้อยแล้วจ้ะ เต็มพระโต๊ะเต็มพระถาด
บ่พอก็เอาใหม่เด้อไผบ่อิ่มหั่น
มาราดน้ำจิ้มเลยโอ้ราดน้ำจิ้มราดน้ำแจ่วเลย
มันก็ไหลไปแล้วไปแล้ว
แซ่บปะนี่ล่ะแซ่บ
ซ้ำเลย
แซ่บคักๆคนๆมานี่ พี่น้อง
เอาเต็มประถาดเลย
นะ เต็มถาดเลยบัดนี้ จวด มามาพี่น้องเตรียมช้อน
เด็กๆช้อนมา
มา
ดิ
เตรียมช้อนมาเตรียมช้อนมา จวดนำกันจ้ะพี่น้องนะ
มาสดนำกัน
หนึ่งปีได้กินหนึ่งครั้งเด้อบักค้อนี่เด้อ
ไหนแบบนี้
เด้อมาเด้อ น้ำได้แกะ
มามาพี่น้อง
ตักหลายๆก็หันแน่
คือนั่งเบิ่งแล้วเนาะ
อิ่มแล้วครับพี่น้อง
กลืนได้ทีละเม็ด
อยากนะพระเจ้าอยู่แต่ว่าท้องรับบ่ไหว
จวดปะคัก
ตักใส่เท่า3-4 เม็ดนะ
มันสิติดคอ
กลืนเลยว่าไหม
ได้กินมั้ยจ้ะ กินเม็ดนึงเอาออกจ้ะ
คายเม็ดติ
ถ้ากลืนบ่เป็น
<laughs> พี่น้องผู้ใดกินบักค้อคือเม็ดบ่เป็น
มันบ่อิ่มง่ายเด้อ
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ฮะ
มันบ่อิ่ม
อันบ่อิ่มได้เนาะต้องกลืนเม็ดนำ
มันบ่แซ่บนะ
ไปบ้วนอยู่ที่เพชรกับเพชรบัดนี้
อืม
จวด
ไปเข้าห้องน้ำทันบ่เนาะ
ทัน พี่น้อง
มีคนนึงยอมแพ้แล้วมานั่งเบิ่งหมู่อยู่ อิ่มกับปุ้นเลยพี่น้อง มันต่อกันเลยบ่เป็นหยัง <laughs> หลายยกเลยหลายยกแล้วมื้อนี้
สู้เขา เผื่อคายเม็ด
บ่ทันได้กินคายเม็ดอันช่วงกินเม็ดนี่
อิ่มก่อน
อิ่มก่อน
แล้วมันจะไปเกิดในท้อง
<laughs> ผู้เฒ่าตัวเด็กน้อยนั่นน่ะ
เนาะ
ไปกินแบบเปลือกนี่ยำเขาก็เปลือกเลยนี่
มันก็
ปาดปาด
ฟาดๆมันก็ได้อรรถรสดีอีกอรรถรสนึงเด้ ฟาดผสมโคกผสมมันก็ไปกันได้อยู่
โอ้ยแซ่บ
แซ่บแฮง
ขึ้นไปลงอ่ะ
นานๆได้กินทีบ่แม่
นานๆได้กิน
นานๆถึงปีละหนเนาะบ่แม่นปีละหนแหม
หลายปีแล้วดิ
หลายปีแล้วเด้นี่
เออ
บ่ได้กินนี่
ถ้าไม่ได้เมื่อบ้านก็ไม่ได้กินเนาะ
บ่ได้เมียบ้าน ให้เมียบ้านก็บ่ได้เมียยามนี้หั่นนะ
อืม
เลยบ่ได้กิน
คันส่วนมากเขาก็เมื่อยามเทศกาลเนาะ
สงกรานต์จั่งซั้นมันก็บ่มีแล้ว
มันก็บ่มีแล้ว
คนอยู่บ้านก็ใจร้ายอย่าบ่ส่งมาให้กินเนาะ
แม่น
บัดแล้วผัดโพสต์อ้างหมู่บ่
เนาะ
กินนั่นกินนี่สิ
โพดอ้างหมู่ใจร้าย
อาหารบ้าน
เมื่อจัดมาคักๆเป็นสอบอันนี้
ได้ไปเอาจั่งใดนี่
เอาใกล้ๆนาหั่นแหละ
อยู่ในนาเล่นบ่
ในนาเลย
ขึ้นเล่นบ่
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
จัดไปโลด
พี่น้องว่าเคยกินอยู่ล่าสุด10 ปีที่แล้วก็มี พี่น้องที่ไปอยู่เมืองนอกยังไม่ได้กินเลยนะจ๊ะ
จะซุ่มอยู่ จะไปเย็นอย่างเงี้ยเพิ่งได้กินนะหลายปีแล้ว <laughs> อยู่ไทยนี่ก็ได้
อยู่ไทยนี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวว่าจะไปเมืองนอกสิ
อืม
อยู่ไทยนี่ก็ได้ นัวบักคักน้ำปลาแดกก็ได้ แกะรอยน้ำปลาแดก พริกขั่วลืมข้าวขั่วบ่
สงสัยอยู่
อ๋อแซ่บแล้ว
บ่เป็นหยังแซ่บละ
ต้องใส่เหรอครับปัว
ซั่วบักข้อ อิ่มแล้วแบบนี้
ยังบ่อิ่ม
มันคาแต่แกะเม็ดอยู่มันไม่อิ่มง่ายแล้ว
เกี่ยวมันเหม็นน้ำประเด็กไปหาทางลาวนี่แม่ผุนลาวสดเบิดเลยทางหัน
พัดกลืนมึงทำไม
น้ำปลาแดกคือหอนไปทางหลัง
มันอื่นบ่ลง
ซ่อนไผ่ซ่อนมันเลยเด้อพี่น้องบ่มีดอกซ่อนกอกซ่อนกลาง
กลางแล้วนี่ กลางของไผของมันเนี่ย
ตอนกลางบ่มีดอกสิกินนำกันคือเก่าอยู่นำกันคือเก่า
คนอยู่นำกันจ้ะ
ถึงใส่ซ้อนกลางก็เป็นคือเก่าคันเป็น มันอยู่นำกันคุกคีกันอยู่นี่
เดี๋ยวพี่น้องเป็นห่วงว่าโอ๊ยบ่มีซ่อนกลางย่านโควิดนั่งจุ่มกันกระติดเลย
นี่ดิ นี่ดิซ้อนกลางกันได้บ่มีไผใส่เลย
กลางกลางเนี่ย
เออ
ลุยแบบนี้เลยเนาะจ้ะ
แซ่บแซ่บ
อิ่มไหมเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อิ่มบักคัก